สวัสดีค่ะ ลุงป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้คือเก่านะคะ เริ่มเข้าสู่โหมดปกติแล้ว เรามาดูการทำงานของสาวอุดรไปเรื่อยๆ นะคะ วันนี้เราก็ได้เปิดขายบุฟเฟ่ต์คือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ อยากกินรินเอา อยากเมารินเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า วันนี้บรรยากาศการทำงาน การขายบุฟเฟ่ต์ การทำอาหารของเราจะเป็นยังไงนะคะ มาค่ะ
ในช่วงที่เราขายบุฟเฟ่ต์นะคะ เราก็จะทำอาหารตามสั่งไปด้วยนะคะ ยังเหรอ นี่ ไม่รู้ว่ากุ๊กของเรากำลังตามหาอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้ามีการถ่ายวิดีโอเกิดขึ้นเนี่ย มันสิวุ่นวายไพเซ่โลดนะคะ เหตุการณ์หนึ่งที่ไม่ค่อยอยากจะถ่ายในช่วงที่เขากำลังทำกับข้าวนะคะเนาะ อันนี้เราจะแกงกะทินะคะ อาหารของเราทุกอย่างนี่แอนสิแกงเป็นแบบสดเลยนะคะ กะทิกับสิแกงปรุงตอนนี้เลยไม่ได้ทำน้ำมันไว้นะแม่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือผัดหมูนะคะ จวดจ้าดไปเลยนะคะ <laughs> เติมไปเรื่อยๆนะคะ เอาหลายแห้งเลยต้องเติมค่ะ การตักของลูกค้านี่จะมีคนตักมากตักน้อย เฮาก็ต้องคะกันไปนะคะ เพราะว่าเฮาเปิดในระบบที่แบบว่าตักได้ไม่อั้นนะคะ เฮาสิไปว่า อุ้ย เจ้าอย่าตักหลาย เจ้าอย่าตักหลายบ่ได้นะคะ เราต้องให้เขาตักไปเลยค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใส่เนื้อลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย มาเบิ่งนะคะว่าจะเป็นเมนูหยังค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้แดดดีมากมายเลยนะคะ กุกกับว่าอยากโซ่หนังหนา <laughs> ภาษาพ่อขุนก็มานะคะ <laughs> ภาษาพ่อขุนกับมานะคะ
Den här jävla skiten en hel jävla dag. Varmt också. Vi gick upp nu.
Hey.
Kommer det mer sån biffstek där eller?
The beef?
Ja.
Oh, beef come mia. Yeah. In the beef, then the fresh.
Ja, ja. Färs?
Mm. Fresh, fresh. Menar du den? Ja, den är fresh.
Blå Pepsi, eller inte färs?
Jo. Den är jättegott.
Jag kommer inte ihåg.
Ja. Så.
Ska vi se.
อันนี้ให้ ผัดอันบุฟเฟ่อันนี้เบอร์ยังนี่เบอร์18ปะ แล้วก็เบอร์19เนื้อนะ ผัดเนื้อบุฟเฟ่ข่อยก้อนได้เด้อ ผัดบุฟเฟ่ข่อยก้อนในความหมายข่อยนะผัดหยังเกาะอันนั้นไหมบุฟเฟ่ไหมแม่นละ
ไม่ใช่ทำไม ไปทำไม
อันนี้แขกพิเศษของเราสามารถทายได้ค่ะ รูปหล่อของเรานะคะ ค่ะ เฮาก็สิบริการจั่งซี้นะคะ การที่เราขายบุฟเฟ่ของเราค่ะ ลูกค้าก็จะสามารถตักเองได้ค่ะ ระบบอยากกินรินเอาอยากเมารินเองนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะขายไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะบุฟเฟ่ของเราตอนนี้นาฬิกาเพิ่งจะเที่ยงวันเองเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ